นั่งสมาธิวันละ 5 นาที ได้ทั้งบุญบารมี ได้ทั้งใจสงบเกิดประโยชน์ให้กับชีวิต ในชีวิตที่เร่งรีบวุ่นวาย และเต็มไปด้วยสิ่งเร้าภายนอก การจะหาความสงบที่แท้จริง ดูเหมือนเป็นเรื่องยากเย็น แต่รู้ไหมว่าการสละเวลา 5 นาทีต่อวันเพื่อการนั่งสมาธิ ไม่เพียงแต่จะนำมาซึ่งความสงบทางใจเท่านั้น แต่ยังเป็นการสั่งสมบุญให้กับตัวเราเองในรูปแบบที่คาดไม่ถึงอีกด้วย ทำไมการนั่งสมาธิจึงได้ชื่อว่าเป็นการสร้างบุญ หลายคนอาจเข้าใจว่าการทำบุญต้องเป็นการทำทาน ถวายสังฆทาน หรือช่วยเหลือผู้อื่นเท่านั้น ซึ่งนั่นก็ถูกต้อง แต่ในทางพุทธศาสนาแล้ว การภาวนาหรือการฝึกสมาธิ ถือเป็นบุญกิริยาวัตถุที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นการพัฒนาจิตใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง เป็นการควบคุมกิเลส ลดความฟุ้งซ่าน และสร้างปัญญาให้เกิดขึ้นในตนเอง เมื่อเรานั่งสมาธิ จิตใจเราจะค่อยๆสงบนิ่งลงจากความวุ่นวายภายนอก นี่คือช่วงเวลาที่เราได้ดูแลจิตใจของเราเองอย่างแท้จริง คล้ายกับการที่เราดูแลร่างกายด้วยอาหารและการพักผ่อน การดูแลจิตใจด้วยสมาธิก็เช่นกัน เมื่อจิตใจสงบไม่ปรุงแต่ง ไม่หลงไปกับอารมณ์ต่างๆ ก็จะเกิดความผ่องใส เป็นบุญกุศลที่แท้จริง 5 นาทีแห่งความสงบ สร้างบุญและประโยชน์ให้กับชีวิตคุณ การนั่งสมาธิเพียง 5 นาทีต่อวัน ไม่จำเป็นต้องยุ่งยากหรือซับซ้อน คุณสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาที่สะดวก และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับจากการให้เวลาตัวเองเพียงน้อยนิดนี้ 1. บุญแห่งสมาธิ ทุกครั้งที่คุณตั้งใจนั่งสมาธิ จิตใจจดจ่ออยู่กับลมหายใจ ไม่ว่าจะฟุ้งซ่านแล้วกลับมาจดจ่อใหม่ นั่นคือการฝึกฝนจิตให้เข้มแข็ง มีสติและเป็นไปในทางกุศล การทำเช่นนี้บ่อยๆ ย่อมสั่งสมบุญบารมีให้แก่ตัวคุณเองอย่างต่อเนื่อง ลดความเครียดและความวิตกกังวล ในช่วงเวลา 5 นาทีนี้ คุณได้หยุดพักผ่อนจากความวุ่นวายภายนอก ให้สมองได้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อคลายตัว ความเครียดและความวิตกกังวลที่สะสมมาตลอดทั้งวันจะค่อยๆลดลง คุณจะรู้สึกผ่อนคลายและเบาสบายขึ้น 2. เพิ่มสติและความจดจ่อ การฝึกสมาธิเป็นการฝึกให้จิตใจอยู่กับปัจจุบัน ไม่หลงไปในอดีตหรืออนาคต เมื่อคุณฝึกฝนบ่อยๆ สติของคุณจะดีขึ้น คุณจะมีความจดจ่อกับการทำงาน หรือกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันมากขึ้น ทำให้มีประสิทธิภาพและเกิดข้อผิดพลาดน้อยลง 3. พัฒนาปัญญาและความเข้าใจ เมื่อจิตสงบลงจิตใจจะปลอดโปร่งขึ้น คุณจะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้น สามารถวิเคราะห์ปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น และเกิดความเข้าใจในชีวิตและธรรมะมากยิ่งขึ้น นอนหลับได้ดีขึ้น จิตใจที่สงบและผ่อนคลายจากการนั่งสมาธิ จะช่วยให้คุณสามารถเข้าสู่ห้วงนิทราได้อย่างง่ายดายและหลับได้ลึกขึ้น ทำให้ร่างกายและจิตใจได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ เริ่มต้นวันนี้เพื่อบุญและความสงบในใจ เพียงแค่เริ่มต้นด้วยการกำหนดเวลา 5 นาทีในแต่ละวัน หาที่สงบนั่งในท่าที่สบาย หลับตาเบาๆ แล้วนำจิตใจมาจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออกอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องกดดันตัวเอง ไม่ต้องคาดหวัง ขอแค่ได้ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ จงจำไว้ว่า บุญไม่ได้เพียงแค่การให้ แต่การดูแลจิตใจของตนเองให้สงบ มีสติอยู่ในทางกุศล ก็คือการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่ง เพราะบุญนี้จะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ และเป็นรากฐานของความสุขที่แท้จริงในชีวิต การนั่งสมาธิ 5 นาทีในทุกๆวัน คือของขวัญอันล้ำค่าที่คุณมอบให้กับตัวเอง ทั้งในวันนี้และในอนาคต หลวงปู่เทศเทศรังสี ท่านได้เทศนาสอนอานิสงส์จากการนั่งสมาธิว่า การทำสมาธิทำให้จิตใจแก่กล้า แล้วมันทำให้ร่างกายสมบูรณ์ สุขภาพดีได้เหมือนกัน ถึงแม้เราไม่ต้องการว่าจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ก็ตาม แต่ว่ามันเป็นของมันเอง กายเป็นของรองรับซึ่งทุกข์ทั้งหลาย อยากอยู่นานๆ อยากได้อายุนาน ก็อยากทุกข์นานนะสิ อายุ 80 ปี 90 ปี 100 ปี อายุนานเท่าใดก็ทุกข์นานเท่านั้น คนปรารถนาทุกข์เหลือเกิน เหตุนั้นเรามาทำภาวนาสมาธิดีกว่า ฝึกอบรมสมาธิให้สุขภาพจิตมันดียิ่งขึ้นไป ส่วนร่างกายเราไม่ต้องอะไรอาวรณ์มันหรอก นั่งลงไปมันจะเจ็บปวดร้าวด้วยประการต่างๆ ไม่ต้องอะไรกังวลเกี่ยวข้องกับมัน ขอให้จิตอยู่นิ่งก็แล้วกัน เมื่อจิตสงบแล้ว กายมันก็อยู่นิ่งของมันเอง จิตวางกายแล้วไม่ปรากฏเลยว่า นั่งนอนหรือเป็นอะไรต่างๆ มันไม่ปรากฏ มันปรากฏเพียงจิตอันเดียว นั่นแหละจิตทิ้งกายแล้ว ทีนี้มันค่อยสบายเป็นสุข การทำสมาธิมีอานิสงส์มากมายทำสมาธิให้เป็นเสียก่อนแล้วจึงจะค่อยรู้เรื่อง หากใครไม่ทำเองจะพูดอย่างไรเท่าใดมันก็ไม่รู้เรื่องหรอกต้องเห็นประจักษ์ด้วยตนเองเสียก่อนจึงจะรู้จะเข้าใจ เช่นว่าเราไม่เคยนั่งเลยนั่งทีแรกก็ต้องเจ็บต้องปวดอะไรต่างๆครั้งฝึกหัดนั่งสมาธิจนเห็นความสุขสงบหรือจากการยืนหรือเดินก็ตามเมื่อจิตปล่อยวางกายหมดทุกสิ่งทุกอย่างได้รับความสงบอย่างยิ่งแล้วจะชอบอกชอบใจอยากทำทีแรกมันก็ต้องบังคับฝืนครั้นภาวนาเป็นสมาธิแล้วทีนี้ไม่ต้องบังคับหรอกมันอยากทำมันขยันเอง การทำสมาธิต้องฝึกหัดจิตตัวนี้แหละไม่ต้องทำอย่างอื่นฝึกอบรมจิตอันเดียวนี้แต่ไหนแต่ไรมาจิตไม่เคยฝึกฝนอบรมจิตนี้หากเราไม่ฝึกฝนอบรมก็ไม่มีวันเป็นสมาธิได้สักที แล้วไม่มีใครทำให้ได้ด้วยไม่เหมือนสิ่งอื่นวัตถุอื่นเช่นทำสวนไร่นาทำการงานต่างๆคนอื่นทำให้ได้ แต่ทำสมาธิคนอื่นทำให้ไม่ได้ตนเองทำจึงค่อยได้แล้วเห็นด้วยตนเองคนอื่นไม่เห็น เหตุนั้นจึงว่าการทำสมาธินั้นจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่าย ที่ว่ายากคือจิตของเรานั้นอยากให้เป็นสมาธิ ทำอย่างไรจึงจะเป็นสมาธิ ก็ดิ้นรนกระเสือกกระสนด้วยประการต่างๆก็เลยไม่เป็น นั่นแหละเรียกว่ามันยาก ที่ว่าง่ายนั้นคือมันไม่ต้องการอะไรไม่อยากอะไรปล่อยวางเฉยๆไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆเรื่องราวต่างๆก็อยู่ตามเรื่องของมัน เอาแต่จิตของเราเมื่อจิตมันวางอารมณ์ต่างๆแล้วมันสงบนิ่งก็เป็นสมาธิไม่ได้นึกไม่ได้คิดว่าจะเป็นแต่ว่ามันเป็นเองนั่นแหละที่ว่าง่ายก็ง่าย เหตุนั้นการทำสมาธิคือหาอุบายที่จะจับจิตให้ได้ จิตคือผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงแต่งสารพัดทุกอย่างนั่นแหละมันไม่อยู่กับที่ เมื่อมันไม่อยู่นิ่งก็เดือดร้อนดิ้นรนกระสับกระส่าย ของเหล่านั้นล้วนแต่จิตทั้งนั้นมันส่งสายไปในที่ทั้งหมดทั้งปวง ถ้าเรามองเห็นโทษก็วางอันที่มันวุ่นวายอยู่นั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่เอาแล้วปล่อยไปตามเรื่องของมัน เมื่อปล่อยวางหมดแล้วมันจะมีอะไรอีกมันก็ยังเหลือแต่จิตเท่านั้นมันก็สงบอยู่ในที่เดียวนั้นมีแต่ความนิ่งอันนั้นคือความรู้หรือธาตุรู้ก็เรียก หรือจะเรียกผู้รู้ก็ได้นั่นได้ชื่อว่าถึงตัวของเราแล้วรักษาตัวได้แล้วตัวของเราอยู่กับตัวแล้วนั่นแหละจึงจะเห็นตัวแท้คือธาตุรู้นั่นเอง เมื่อเราเข้าถึงตรงนั้นแล้วทีนี้ใครจะทำอะไรใครจะคิดใครจะพูดก็ไม่กระทบกระเทือนแล้ว ใครจะดีชั่วถูกหรือผิดไม่กระทบกระเทือนไม่ว่าอะไรหรอกเข้าถึงตรงนั้นแล้วมันไม่มองดูใครทั้งนั้นเอาเฉพาะแต่ตัวของมันเอง หัดมันให้ได้อย่างนี้บ่อยๆได้ชื่อว่าทำจิตของเราให้มันแก่กล้าทำจิตของเราให้เป็นคนแก่คนเฒ่ามันจะหมดเรื่องแล้วคราวนี้ไม่มีกังวลเกี่ยวข้องอะไรทั้งปวงมันอยู่สงบเฉยทำถึงสมาธิแล้วมันหมดเอง ข้าวของเงินทองสมบัติพัสถานอะไรทั้งปวงหมดไม่มีในที่นั้นยังอยู่แต่ผู้รู้ผู้เดียวไม่คิดไม่นึก ที่สุดของพุทธศาสนาอยู่ตรงนั้นแหละอย่าไปหาที่อื่นเลยไปเห็นตรงนั้นแล้วมันหมดที่ไป จึงว่าการไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งอันนั้นแหละเป็นที่สุดของโลกการปรุงแต่งนั้นเป็นเรื่องของโลกการคิดนึกก็เป็นเรื่องของโลกไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งแต่ว่ารู้ตัวเฉยๆอันนั้นมันก็เหนือโลกเรียกว่าโลกุตระ ทำได้อย่างนั้นแล้วจะเอาอย่างไรนอกเหนือจากนั้นอีกเอาล่ะทำภาวนากันพระธรรมเทศนาหลวงปู่เทศเทศรังสีวัดหินหมากเป้งตำบลพระพุทธบาทอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ขอให้ท่านอย่าเจ็บอย่าจนคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ